โอเคทุกคน สวัสดีกับทุกคนในช่องเจนจินดานะคะ ไม่ว่าจะดูใน ไอ จี ที วี หรือ YouTube ก็นั่นแหละ วันนี้เราก็เป็นวันวิ่งงานที่แบบมีกิมมิกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูก็เลยถ่ายเอาไว้นะคะ วันนี้สามงานจุกๆ แต่จะเป็นการวิ่งงานที่บอกเลยว่าทุกคนต้องอิจฉาฉัน ต้องอิจฉาเจนเว้ย ก็จะอะไรยังไงก็ติดตามนะคะโอเคเราถึง เอ็มควอเทีย แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอเข้าอีเวนต์ทำงงทำงานก่อนเนาะ คือวันนี้วิ่งหลายงานเลยนะคะ แล้วรถก็ติดมากเลย ไป หาหาทางเข้างานก่อน ทุกคนทุกคนคือวันนี้คอนเทนต์ดีๆก็คือไม่มีอะไรเลย คือเจนจินดาขี้เกียจขับรถเองก็เลยใช้บริการ Just Grab เว้ย แล้วแบบเรียก Just Grab แบบเราเลือกแบบ High End Car เลยนะ เราได้รถ บี เอ็ม มารับเว้ย ซึ่งเราก็แบบเออ ฉันนั่ง บี เอ็ม ไม่พอ แล้วคนที่มารับคือใครรู้ปะพี่ตู่ภพธรเฮ้ย
แก
คือตอนแรกไม่เชื่อแต่ก็ต้องเชื่อพี่ตู่ภพธรขับ บี เอ็ม มารับมารู้งี้เมื่อกี้เปิดนั่งหน้าดีกว่าจะได้แบบ
<chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรมันโนว่าเป็นเมียอะไรอย่างงี้ แต่พี่เขามีลูกมีเมียแล้วนะ
อืม
อ่ะเมื่อกี้พี่ตู่เขาบอกว่าเขาอยากฝากแบบว่าฝากอะไรเพราะว่าเจนอ่ะก็คือแบบอยู่วงการอีเวนต์อยู่เหมือนกัน
ฝากได้หรือยังครับ <chuckles> ครับ
ฝากเลยค่ะ พี่ฝากร้านเลยค่ะ
ฝากร้าน อ่า ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ว่างนะครับ สามารถขับ Just Grab ได้ไปส่งทุกคนได้ และสามารถที่จะขับไปส่งที่งาน แล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงให้ในงานได้อีกด้วย
แล้ว
รับหลายช่องทางเลย
แล้วก็งานไหนที่เมื่อกี้พี่บอกว่างานไหนแบบว่ายังไม่มีคนร้องเพลงก็คือ
งานไหนยังไม่มีคนร้องเพลงไปร้องให้ได้
ต้องเป็นพี่นะ
แล้วถ้าไม่มีคนพาไปงาน เดี๋ยวขับพาไปเอง
อุ้ย
อืม
หนูถ้าเกิดงาน
บริการ สามร้อยหกสิบองศา
แล้วถ้างานไหนที่พี่แบบไปร้องเพลงหนูขอจองนั่งหน้าเวทีเลยนะ
นั่งไหนก็ได้ครับ นั่งบนตักยังได้เลยครับ
ทุกคนรู้ตามนี้แล้วนะก็คือแบบเฮ้ยอะไรวะคือแบบนี่ยังไม่หายตื่นเต้นเลยอะคือแกตู่ภพธรนะเว้ยมาขับ Just Grab ให้เรานั่งอะต้องทำบุญขนาดไหนนี่จะเอาแต้มบุญไปเอาไปใช้ถูกหวยซะหน่อยพี่ตู่มาชิงแต้มบุญไปหมดแล้วแต่ก็ให้ไม่เป็นไรหรอกโอเค
ไม่รู้อะไรคุ้มกว่ากันเนาะ ถูกหวยอาจจะดีกว่าแหละครับจริงๆ
แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะคนธรรมดาประชากรแบบ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนจะมีสักกี่คนที่อยู่ๆเรียก Just Grab ขึ้นมาแล้วเป็นตู่ภพธรขับให้นั่งอ่ะโอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวจะคืนนี้จะไปเล่าให้เพื่อนทุกกลุ่มฟังจะไปเล่าให้ทุกคนในบ้านฟังนี่กูว่าจะเติมหน้าไม่ต้องเติมแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ตู่ภพธรแบบมาขับ Just Grab ให้เจนนั่งถึงที่หมายแล้วว่ะ
อืมเจนจินดาเชียวนะ
ใช่ค่ะอุ้ยเจ
ก็ต้องมีโชเฟอร์สิ
<laughs> ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งที่คุณเรียก Just Grab อ่ะอาจจะเป็นพี่ตู่ขับมารับคุณก็ได้นะคะ
<chuckles> โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
ขอบคุณที่มาส่งนะคะ โอเคค่ะ ต้องเลยค่ะ อุ๊ย โอเคเราเสร็จงานจริงๆก็อยากเรียก อยากเรียก Just Grab อีกแหละแต่ว่า เราไงจะทิ้งรถไว้นี่หรอ <laughs> คือเมื่อกี้จาก เอ็มคอเทียไปเอกมัยมันยังแบบกรุบกริบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย จากฟาก เอ็มคอเทียตีไปเซ็นทรัลมันคนละฟากเราต้องเอารถไปแล้วก็ยังไงก็เอาใจช่วยให้เจนฝ่าไปในวันศุกร์เย็นสิ้นเดือนที่รถติดขนาดนี้ได้ด้วยนะคะไม่รู้จะไปเข้างานทันไหมเนี่ยเขานัดห้าโมงเย็นนี่สี่โมงอะ โอเคเราเปลี่ยน outfit ในรถนิดนึงนะเพื่อมางานสุดท้ายที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะคะก็คือ กว่าจะมาถึงได้แต่ก็ก็มาถึงแล้วว่าเออก็ตอนนี้ถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะคะจาก เอ็มคอเทียมาถึงนี่คือใช้เวลาแบบ ชั่วลูกชั่วหลานนะแทบโตบนรถนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวที่เจนมาวันนี้คืองานอะไรใบว่าแบบสายช็อปต้องรีบเลยนะเพราะว่างานวันนี้เขาให้ limit วันมาด้วยนะว่าควรจะแบบมาก่อนวันที่เท่าไหร่ จับจ้องดูดีๆ ก็นี่ไงล่ะงานเซ็นทรัล Big Face Sale หรือเปล่า เราต้องขึ้นไปที่ บี บี ซี Hall ก่อนทุกคน ไปจ้า โอเคนั่นก็คืองานที่เจนจะพามาดูจะเป็นงาน ซี เอ็ม จี Grand Mega Big Sale อะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานาก็คือเอาว่ามันเป็นงานเซลล์ที่จะรวมสินค้าในเครือของ ซี เอ็ม จี ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยพวกแบบมีหน้า Body Shop Banila Co แล้วก็จะมีพวกแบบเสื้อผ้ามีลีมีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่าค่ะไป โอเคทุกคนเจนเข้ามาอยู่ในงานเซลล์แล้วนะคะเดี๋ยวเจนจะพาไปดูสินค้าในเครือ ซี เอ็ม จี ที่เขาแบบว่าลดเยอะลดจุกเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี้ก่อนเลยเดี๋ยวกลับด้านก่อนนี่คือสิ่งที่เขาลดหนักมาก up to แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมี Body Shop Inglot มีหน้า Banila Co Lululun นาฬิกาต่างๆอะไรพวกนี้ Guess นะคะ จี สองพัน นะไปไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่ามีอะไรลดบ้างเดินตามไปเลย นี่ มีหน้านะคะลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราต้องวางพี่ตู่ไว้ก่อนนะพักก่อนเราช้อปปิ้งก่อนนะคะนี่บาร์มตัวดัง อะไรต่างๆนี่ ลดเต็มเลย Body Shop ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนู้น แปดสิบ เห็นป้าจะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวพาไปดูอันนี้เป็นโซนนาฬิกานะคะ Maserati Emporio Armani บี วัน Milano แล้วฝั่งนี้ก็เป็น Max Lululun นะ Lululun นะคะลดเยอะมาก อันนี้ Casio วิบูธนาฬิกาทุกคนควรมา Casio นี่เขาเริ่มต้นแบบมีเงินสามสี่ร้อยก็ซื้อได้แล้วนะ เอ๊ เนี่ยตู้เนี้ยให้ดูราคาห้าร้อยแปดสิบเลยก็ซื้อได้แล้วอะ อันนั้นพันหนึ่งอย่างงี้อันนี้แบบราคาดีมาก Guess นะคะเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่ผู้ชายนาฬิกา นาฬิกาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และกระเป๋าสตรี สตรี กระเป๋าสตรีต่างๆลดเยอะมาก อ่ะ ตามกันไปดูเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องงงนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว คือทั้งงานอ่ะ ฮอลล์ใหญ่มากทุกคน แล้วเจน วันที่เจนมามันเป็นวันที่สองที่เขาเริ่มเซลล์ใช่ปะ คนมันจะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ ทุกคนต้องรีบมาก่อนวันที่สี่ตุลานะ ไม่งั้นของหมด อันนี้คือ FlipFlop FlipFlop แล้วก็ Hush Puppies ที่ลดอยู่ นี่ผมเจนทะเลาะกับต่างหูอยู่เนี่ย FlipFlop ลดแบบ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วดูคลังสินค้าเขาเยอะมาก ใครมาช้าของหมดไม่รู้ด้วยนะ Hush Puppies ลดเต็มเลย เริ่มที่ ห้าร้อยเก้าสิบ รองเท้าบุรุษ แต่คนส่วนใหญ่ที่ติดตามเจนจินดาก็คือรองเท้าสตรีอ่ะให้ดู วงกว้างๆอย่างเงี้ย ก็คือเริ่มต้นที่หกเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ Hush Puppies อ่า นี่ ยกทรงก็มาว่ะ อ่ะ จอกกุ้งจ็อกกี้ อันนี้คือแบรนด์ อันนี้เดี๋ยวให้ดูผ่านๆนะ ทุกคนต้องรีบแคปเอาละกันลด แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสื้อผ้า Hush Puppy Jockey นี่ ทุกคนดูคนก็เริ่มมุงแล้วว่ะ อ่ะ Nautica Nautica ทุกคนมุงเยอะมาก Wrangler Lee อะไรอย่างเงี้ย John Henry ดูคนมุงเยอะมาก ฉันจะได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้
อะไรนะ ไม่ร้อนไม่มีเป็นบางรุ่นมี
โอ้ อ่ะเราวนมาบรรจบตรงที่ The Body Shop แล้ว
ไม่มันมีมันมีบางรุ่น
ทุกคนเราถ่ายให้ดูรอบงานระดับหนึ่งแล้วนี่ Diesel ดี เค เอ็น วาย ได้หมดเลย ขอเจนช็อปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจนจะเอาให้ดูว่าเจนซื้ออะไรมาได้นะคะ ขอช็อปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวของหมด โอเคทุกคน ช็อปจนขาเปรี้ยเสียขาหมดแล้วมากเลย ก็สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นถุงประมาณนี้นะ บอกเลยว่าเจนโดน FlipFlop มาหลายคู่มาก แล้วก็มีกระเป๋าของ ซี เค Calvin Klein นะคะ จะแกะให้ดูยังไงดีอะเอาเป็นว่าได้ ซี เค Bag นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนใช้ แล้วก็จะถ่ายรูป แล้วก็ลง ไอ จี ให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็คือตอนนี้เราเท่ากับว่าวันนี้สามงานเสร็จเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้ว ก็คือเหนื่อยมาก หิวมาก แล้วเราก็เรียกเพื่อนมาเจอตั้งแต่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนั่งอยู่ตรงนี้นะ โซลูลี่ แอปเปิล เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน แล้วเดี๋ยวเจจะปิดคลิปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมากเลย
โชอูนา
ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนวันนี้นะ
ค่ะ
ไม่งั้นจริงๆวันนี้มิมีต้องมาอยู่กับฉันด้วย
ก็อย่างเงี้ยแหละ
แต่นางไปแล้ว
มิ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 มันติดลูก
รอ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้คือแบบ แรงลงปอบลงมาก คือเราไปนั่งกินร้านอาหารแบบโชว์มันปะ
ไม่รู้อ่ะ
เออสักอย่างอ่ะเป็นร้านในเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะเออโชนันแล้วก็คือลืมถ่ายเพราะหิวมากนะคะ
โชนันโด
จนตอนนี้เราก็มานั่งกินอยู่แบบ คิว คิว Dessert Dessert อะไรอย่างเงี้ยเออกับเพื่อน
อุ๊ยหน้ากูไม่ได้
คือจริงๆไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขานะก็ประมาณว่าวันนี้เป็นวันเหนื่อยๆวันหนึ่งที่แบบเออเป็นวันพิเศษของเจนที่เจนแบบ ฟินปริ่มมากคือวันนี้ทั้งวันอ่ะ เหนือเหนือกว่าของเซลล์คือพี่ตู่ภพธรเว้ยจริงๆก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าเจนจะมีคอนเทนต์อะไรมาให้ดูก็ติดตามกันนะจ๊ะเออสำหรับใครที่ดูอยู่ใน ไอ จี ที วี ก็กดไลค์ให้ด้วยเนาะเม้นๆกันคุยๆกันหน่อยเลยถ้าใครอิจฉากรี๊ดกร๊าดก็ตามนั้นนะคะเพราะว่าคนนี้มาไม่ทันพี่ตู่
เสียใจมาก
โอเคไปละบ๊ายบาย
แล้วจาก เอ็มคอเทียไปเฮลแลนด์เอกมัยนะครับ ใกล้ๆเอง ไปเลย กดรับ ทางนี้รถค่อนข้างติดนะครับ ผู้โดยสารคนแรกเราต้องไปให้ทันเวลานะครับ ใส่แว่นก่อน คิดว่าไม่น่าจะรู้ว่าเราเป็นใครนะครับ เอาจริงๆอาจจะกลัวด้วยซ้ำ <laughs> ทั้งแว่นทั้งแมสฮากว่าคือเปิดหน้ากากเปิดแมสมา เปิดถอดแว่นออกมา ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคือใครนะฮะใช้บริการเป็นปกติ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก เชิญครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เหนื่อยใช่ไหมครับ
เหนื่อยเล็กน้อยค่ะ
แอลกอฮอล์ไหมครับล้างล้างมือ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับ พอไหมครับ
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
แอร์เพิ่มไหมครับ
ดีค่ะ
เพิ่มเป็นร้อนขึ้นนะครับ
เอาเย็นขึ้นดีกว่าค่ะ
อ๋อเย็นขึ้น อ๋อ สูตรให้เต็มที่เลยนะครับ
รถติด โอเคค่ะ
ครับผมไม่คิดเพิ่ม
อุ้ย
เอาจริงนี่เลยลูกค้าคนแรกผมเลยนะครับเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเสียงพี่มันเริ่มไม่ได้แล้วแป๊บนึงนะ
<laughs>
เสียงนี้พี่ลองพูดอีกนิดนึงดิ
นิดนึงดิ แล้วปกติใช้ Just Grab บ่อยไหมครับ
อุ้ยบ่อยเลยค่ะพี่สะดวกแล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วย อันนี้หนูชอบมากเลยจริงๆ
เนาะเพราะว่าเรามาให้ทันภายในเจ็ดนาทีอยู่แล้วครับผม
โอ้พี่
ถ้าไม่ทันในเจ็ดนาทีคือคือมีโปรโมชั่นอย่างอื่นแถมให้แน่นอน
ขายเก่งเลยนะพี่อ่ะก็ยังรู้สึกว่าเสียงพี่ยังคุ้นอยู่ดี เหมือนดาราเหมือนนักร้องคนไหนมาก
นี่แต่มีคนบอกเยอะครับ มีคนบอกผมเหมือนอ่าพี่เพชรกรุณพล
ไม่ใช่ เอาจริงหนูเคยเจอพี่เพชรกรุณด้วย
จริงเหรอฮะ
ใช่ แต่ว่าพี่เนี่ยหล่ออีกแบบนึงมองข้างๆคือรู้เลยว่าหล่อ
ผู้โดยสารผมกำลังติด TikTok ช่วงนี้ครับ ขออนุญาตถ่ายติ๊กเล่น TikTok ได้ไหมครับ
เอาสิเอาเลยหนูก็ชอบเล่น TikTok เหมือนกันแต่พี่ถ่ายหนูมาหนูถ่ายคืนไม่โกง การนั่ง Just Grab นี่บริการดีจริง entertain คนนั่งไม่พอแถมขับรถไปฟังเป็นหนูหนูเสยไปแล้วนะเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหนูจะติ๊กด้วยเพราะจริงหนูก็เป็นดาว TikTok นะคะพี่
อ่าหยุดแล้วหยุดแล้ว จริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ฮะเดี๋ยวผม add ไปนะฮะ
ได้เลยค่ะเจนจินดาจ้ะ
ผมขอถอดแมสหน่อยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สุภพรขับ Just Grab ให้เจนจินดาเดี๋ยวก่อนนะ
ครับเจนจินดา
พี่ทำไมพี่มาขับอ่ะ
หารายได้พิเศษครับผมลูก
จริงเหรอ
จริงสิครับ
ว้าวมากคือเราอะเรียก Just Grab เว้ยเพราะว่าเราอะขี้เกียจขับรถเองแล้วคือคนคนขับ Just Grab คือพี่ตู่ภพธรค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยอันนี้เรื่องจริงนะเป็นข่าวปะ
ขอมองทางก่อนเป็นข่าวเปล่าไม่ไม่เป็นข่าวไม่เป็นข่าว
พี่มองพี่มองทางเลยนะ โอเคค่ะพี่หนูจ่ายแล้วนะเงินมันตัดบัตรเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
มาถึงโดยแบบว่าอุ๊ยไม่อยากลงเลยอะพี่ตู่ทำไงแต่เงินมันตัดไปแล้วว่าขอถ่ายรูปกับพี่อีกได้ไหมอะ
ได้จ้านวดให้สบายนะครับ
เอาให้พี่ตู่แบบช้ำเลยอะพี่เป็นคนถือกล้องให้
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณนะคร
ขอบคุณที่มาส่งนะคะโอเคค่ะ
ั บขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะ yes เฮ้ยลูกค้าคนแรกหวังว่าจะได้ห้าดาวนะครับ